ครับ คลิปนี้มาเบิ่งวิธีทำพานบายศรี 3 ชั้นของคนอีสานครับนี่ อันนี้เป็นแม่เป็นแบบหัวพญานาคครับ ชั้นแรกครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ แม่ของชั้นแรกครับนี่ เป็นหัวพญานาคครับนี่ อันนี้เป็นพานบายศรีแม่เกล็ดนะครับนี่ ชั้นหนึ่งชั้นสองเป็นแม่เกล็ดครับนี่ สำหรับงานบุญบวชครับ ของคนอีสานครับนี่ นี่แหละครับวิธีทำครับนี่ เฮ็ดยอดเรียบร้อยก็มาใส่นิ้วมันครับนี่ ไล่ใส่นิ้วครับนี่ ข้างในนี่ใส่ลวดเด้อครับเด้อ ลวดเบอร์ 18 ครับ มันจึงสิดัดโค้งเป็นคล้ายๆ หัวพญานาคได้ครับ คันบ่มีลวดก็เฮ็ดบ่ได้ครับนี่ นี่การห่อนิ้วครับนี่ ห่อนิ้วประกอบขึ้นซอแม่เกล็ดครับ อันนี้ก็เฮ็ดเจ็ดขาเด้อครับนี่ พานเจ็ดขาครับนี่ แต่ละชั้นครับนี่ เฮ็ดคือกันเจ็ดอัน คันเราบ่ใส่ลวดก็เราดัดเป็นหัวพญานาคบ่ได้ครับ จำเป็นต้องใส่ลวดเบอร์ 18 ครับนี่ ลวดเลสเบอร์ 18 ครับนี่ มืดแหน่จักหน่อยเด้อครับ มันอยู่ในบ้านครับนี่ บ่ได้อยู่นอกบ้านครับ อยู่นอกบ้านมันสิแจ้งครับนี่ อยู่ในบ้านครับนี่ แสงบ่พอครับ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับนี่ แต่ละขาครับนี่ นี่ก็เป็นขาหนึ่งครับนี่ นี่การทำยอดพานบายศรีก็เป็นของชั้นที่สามนะครับนี่ ตัวนี้เป็นชั้นที่สามครับนี่ ถักเปียคือกันนะ ถักกันนี่แหละครับนี่ นี่ครับวิธีทำยอดบายศรีครับนี่ การฉีกตองครับ เริ่มต้นในการทำครับนี่ กำลังพันครับนี่ จุดเริ่มต้นของการทำยอดพานบายศรีครับนี่ อันนี้เป็นของชั้นที่ 3 ครับนี่ อันนี้ก็เฮ็ดเจ็ดขาคือกันนะครับนี่ ชั้นละเจ็ดทุกอย่างครับนี่ ว่างานหยังครับ งานแต่งงานบุญบวชครับ งานสู่ขวัญก็ต้องทำพานบายศรีครับ ความยาวความหยังก็แล้วแต่เราต้องการครับ ส่วนมากมันสิอยู่ประมาณถัก 17 ชั้นนี่ครับ 15 17 นี่ครับ ช่วงนี้แหละครับ คือการทำยอดพานบายศรีครับนี่ มันก็ตัดแต่งไปเรื่อยครับ อันไหนมันออกมาครับนี่ ให้มันได้สละสลวยครับ คันเราบ่ตัดแต่งมันก็บานออกไปหน้าเรื่อยครับ ในการห่อนี่ครับ ในการถักนี่ครับ อันนี้เฮ็ดนุ่งริบบิ้นประมาณ 15 ครับนี่ นี่ขั้นตอนสุดท้ายเฮ็ดทำตีนมันครับ ห่อตีนมัน ขาดบ่ได้คือแม็กเลยครับ เฮ็ดพานบายศรีนี่ แม็กใส่ตลอดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อย เอามาใส่ลวดด้วยครับนี่ มาแทงลวด เพื่อเฮาสิดัดโค้งดัดหยังแต่งได้ครับนี่ ในการยอดพานบายศรีครับนี่ แทงลวดทีหลังครับ ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ ในการทำเข้าซ้อแม่เกล็ดครับ ชั้นที่สองครับนี่ เป็นลักษณะนี้ครับ ของชั้นที่สอง บ่มีหัวพญานาคครับ หัวพญานาคอยู่ชั้นแรกครับนี่ คลิปในการทำพานบายศรี 3 ชั้นชุดนี้ครับ มีสอง EP นะครับเด้อ มี EP 1 EP 2 ครับ อันนี้เป็น EP แรกครับ ในการทำครับ อันนี้การห่อนิ้วครับ นี่สิขึ้นช่อแม่ครับ เข้าซ้อแม่พานบายศรีแม่เกล็ดครับนี่ ของชั้นที่สองครับ เริ่มต้นคือเข้าแล้วครับนี่ เรื่องไล่นิ้วครับนี่ 7 นิ้วแล้วครับ การเข้าซ้อชั้นที่สองนี่ 7 นิ้วครับนี่ นี่การถักเปียครับบัดนี้ อันนี้เป็นการถักเปียรัดคอครับ กล้วยยอดครับนี่ เป็นกล้วยธรรมดาครับ กล้วยยอดธรรมดา บ่แม่นกล้วยจีบครับนี่ อันนี้เป็นรัดคอมันครับนี่ คือใส่ตีนกล้วยเลยนะครับนี่ โค้งตีนกล้วยครับนี่ ครับ การฉีกตอง การทำสายรัดคอครับนี่ การเปียสายรัดคอกล้วยยอดครับนี่ นี่การทำเล็บคุดครับนี่ สำหรับใส่อันเหน็บสายรัดคอนะครับ อันนี้เขาเอิ้นเล็บคุดครับนี่ ของชุดนี้บ่มีหยังหลายครับ นี่เอาไว้ถ้าเหน็บตอนเฮาเอาสายรัดคอเข้า เหง้าตีนกล้วยยอดมันครับนี่ เฮาใส่สายรัดคอแล้วเฮาเอาตัวนี้ไปเหน็บอ้อมครับนี่ ชุดนี้มีแต่ใบตองล้วนๆ ครับ บ่มีริบบิ้นมาแจมครับนี่ นี่ครับวิธีเฮ็ดวิธีทำครับนี่ พานชุดนี้มีอะไรอย่างเท่าที่เห็นนี่แหละครับนี่ มีจักบ่กี่อย่างครับนี่ เป็นพานบายศรี 3 ชั้นหัวพญานาคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำเด้อครับ